สวัสดีครับขอต้อนรับสู่ช่องกายอัพทูมี Channel นะครับตอนนี้เราอยู่กันที่ตึกใบหยก 2 นะครับเดี๋ยววันนี้เราจะพาทุกคนมา กิน บุฟเฟ่ต์ทุเรียนนะครับที่ตึกใบหยก 2 กันนะครับซึ่งตอนนี้เขากำลังมี เทศกาลกินบุฟเฟ่ต์ทุเรียนกันนะครับซึ่ง มีตั้งแต่วันที่ 30 เมษายนจนถึงวันที่ 10 พฤษภานะครับเพื่อนๆสามารถตามมากินกันได้นะครับแล้วก็ราคาอยู่ที่ 990 บาทนะครับต่อคนนะครับแล้วก็เวลาที่กินเนี่ยอยู่ประมาณ 90 นาทีนะฮะหรือชั่วโมงครึ่งประมาณนั้นนะฮะเดี๋ยวเราขึ้นไปดูด้านบนกันว่า บุฟเฟ่ต์ทุเรียนหน้าตาเป็นยังไงแล้วมีอะไรให้เรากินบ้างนะครับไปกันเลยจ้าไป เอาพอดีครับเอาสุกพอดี สองเลยครับสองจาน
ประมาณไปทางนิ่มหรือไปทางห่ามคะ
นิ่มครับ แล้วเราก็ได้แล้วนะครับกับทุเรียนภูโตๆเลยนะฮะนี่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 เห็นไหมซึ่งจริงๆแล้วอ่ะเราสามารถ ทานหมดเราก็ไปขอได้อีกนะครับคือขอได้ตลอดนะฮะไปต่อแถวเราก็รับมาได้ตลอดเขาให้กินแบบไม่อั้นเลยนะฮะแล้วก็นอกจากทุเรียนก็ยังมีอาหารต่างๆลายเป็นลายอาหารเนี่ยเราก็สามารถเอาอาหารนะมาทานได้เลยนะครับเดี๋ยวเราขอกินทุเรียนก่อนก็แล้วกัน ขอชิมภูเล็กๆก่อนก็แล้วกันเนาะ เริ่มกินแล้วนะจ๊ะ เราสั่งแบบนุ่มนุ่มพอดีนะครับ มันก็จะไม่แข็งมากนะฮะ บางคนอาจจะแบบว่าชอบกรอบนอกนุ่มในอะไรเงี้ย แต่พี่ไก่แบบว่า สั่งเขาแบบว่าเอาแบบนุ่มพอดี นะก็จะแบบว่านุ่มๆอร่อยดี ภูใหญ่มาก ไม่ต้องไปถึงจันทบุรีก็มีที่กินทุเรียนนะจ๊ะนี่ ใหญ่มากอะ เนื้อหนามาก กินแบบจุกๆ ภูที่2จ้ะนี่ <laughs> หมดภูแรกต่อด้วยภูที่2กันเลย กินให้หายากกันไปเลยจ้ะ อุ้ยภูนี้ภูใหญ่มากเลย กินทุเรียนก็ต้องใช้มือเนาะ ไม่ใช้มือก็ไม่ได้นะไม่ได้อรรถรส ใหญ่มาก นี่ รวมซีฟู้ดนะฮะเราได้รวมซีฟู้ดมาอีกหนึ่งจาน มากินรวมซีฟู้ดกัน หลังจาก ทุเรียนผ่านไป2ภูนะฮะ กินกันให้จุกไปเลยนะจ๊ะนี่เขาก็จะมีน้ำจิ้มมาให้ด้วยนะฮะ หมึกย่างอร่อยมาก กำลังร้อนๆเลย อันนี้เป็น หอยหวานนะฮะหอยหวานหอยหวาน นี่ เนื้อแบบว่าโอ้ อันนี้ไม่ใช่ทุเรียนอย่างเดียวแล้วนะฮะเนี่ย อันนี้เริ่มแบบว่ามีเป็นบุฟเฟ่อาหารด้วยเหมือนแบบว่าเป็นมื้อกลางวันอะไปด้วยเลยในตัวนะฮะ นี่ฮะ ได้มาอีกหนึ่งอย่าง ก๋วยเตี๋ยวน้ำตกแก <laughs> มีก๋วยเตี๋ยวน้ำตกด้วยอ่ะ เอาซิเอากับเขาซิก๋วยเตี๋ยวน้ำตกก็มี นะฮะเรามากินก๋วยเตี๋ยวน้ำตกกัน นี่ฮะ แบบไม่ต้องปรุงกันเลยกันแล้วกันเนาะ เฮ้ยน่ากินมาก ร้อนไหม อืม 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 ลูกชิ้นฮะ แล้วก็ นี่ทุกคน ผัดไทยทุเรียนจ้ะ ดูหน้าตาเป็นผัดไทยมากเลย ไปชิมกัน ตอนนี้เรากินไปเป็นจานที่เท่าไหร่ก็ไม่รู้นะ แบบว่ามาเรื่อยๆ อ๋อ เราก็ว่า ไม่เห็นมันมีรสชาติของผัด ทุเรียนเลยมันเป็นรสชาติของผัดไทยธรรมดา นี่เขาใช้ทุเรียนอ่อนนะครับมาผัด แทนแบบว่า คู่กับเต้าหู้อย่างเงี้ยลักษณะเหมือนประมาณนั้น คือได้รสสัมผัสของทุเรียนนะแต่แบบว่าไม่ได้มีกลิ่นแรง อร่อย นี่นะครับอันนี้คือจานต่อไป นี่ อันนี้ทุเรียนย่างนะฮะนี่อันนี้คือทุเรียนย่างแล้วก็อันนี้ ข้าวเหนียวปิ้งทุเรียนนะฮะ ข้าวเหนียวทุเรียนปิ้ง ข้าวเหนียวทุเรียนย่างประมาณนั้น ไม่รู้เรียกอะไรแล้วตอนนี้เบลอไปหมดแล้ว เยอะไปหมดนะ เรามาชิมกันนะฮะ หุยทุเรียนย่างอร่อยดูน่ากินนะ เขาจะแบบว่ามีซอสราดให้ด้วย หอม เหมือนกินไอ้นี่เลยอ่ะข้าวเหนียวทุเรียนเลยเขาจะมีเป็นกะทิราดมาให้ อร่อยอยู่นะ และอันนี้ก็จานนี้ก็เป็น ส้มตำนะฮะมีทุเรียนด้วยนิดนึงส้มตำทุเรียนอ่อน เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราขอปิดคลิปเท่านี้ก่อนกันแล้วกันนะครับ เพื่อนๆสามารถตามมากินกันได้นะครับอยู่ที่ตึกใบหยก2นะฮะ ลอง search หาคำว่า บุฟเฟ่ทุเรียนตึกใบหยกดูก็ได้นะครับหรือไม่มาติดต่อตรงเคาน์เตอร์ด้านล่างนะครับว่า จะ มากินบุฟเฟ่ทุเรียนนะฮะราคาเท่าไหร่ก็คือราคา990 บาทนะครับเขาจะให้90 นาทีนะครับต่อคน นะครับแล้วก็ เขาจะมีเวลาถึงตั้งแต่วันนี้นะครับจนถึงวันที่10 พฤษภานะครับรีบๆมากินกันนะครับแล้วก็ต้องจองล่วงหน้าด้วยนะฮะไม่อย่างนั้นคือมาปุ๊บอ่ะ เต็มนะครับไม่ใช่ว่าแบบมาปุ๊บแล้วแบบว่าเขาเรียกอะไรอ่ะ walking มาแล้วแบบว่าได้นะไม่ได้นะครับเขาจะต้องแบบว่าให้จองล่วงหน้าเท่านั้น ถึงจะขึ้นมากินได้นะครับ เอาเป็นว่าท้ายนี้ฝากช่วยกดไลค์กดแชร์แล้วกดติดตามช่องกายอัพทูมีไว้ด้วยนะครับเวลาแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยเวลาพี่กายพาไปเที่ยวที่ไหนหรือพาไปชิมอะไรอร่อยอร่อยแบบนี้จะได้ไม่พลาดกันส่วนคลิปนี้ต้องขอตัวไปก่อนแล้วนะครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้ากับกายอัพทูมี Channel ครับไปแล้วครับสวัสดีครับ